สุดท้ายสิ่งที่เห็นโดนประเทศไทยย้อนรอยนะครับ กลายเป็น นักโทษอยู่ในเรือนจำนะครับจากโลกล้อมประเทศ กลายเป็นโลกล้อม ชายผู้น่าสังเวชนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสหรัฐอเมริกาและเกี่ยวข้องกับเรื่องเขมรซึ่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม
ระส่ำทุกวงการ ทรัมป์เตรียมเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพยนตร์ผลิตในต่างประเทศที่เข้าฉายในสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนว่าจะเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาพยนตร์ผลิตในต่างประเทศทุกเรื่องที่ส่งเข้ามาฉายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการตอกย้ำคำขู่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่จะพลิกโฉมรูปแบบธุรกิจระดับโลกของฮอลลีวูด มาตรการนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ทรัมป์เต็มใจที่จะขยายนโยบายการค้าแบบกีดกันไปสู่อุตสาหกรรมด้านวัฒนธรรม ซึ่งสร้างความไม่แน่นอนให้กับสตูดิโอต่างๆ ที่ต้องพึ่งพาการร่วมผลิตข้ามพรมแดน และรายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศต่างประเทศเป็นอย่างมาก ธุรกิจภาพยนตร์ของเราถูกประเทศอื่นขโมยไปจากสหรัฐอเมริกา เหมือนกับการขโมยขนมจากเด็กทารก ทรัมป์กล่าวในโพสต์บน Truth Social
อยากได้มาก ทรัมป์ขู่ถ้าไม่ได้โนเบลสันติภาพเท่ากับลบหลู่อเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน ขู่ว่ามันจะเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นอเมริกา ถ้าเขาไม่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ต่อบทบาทที่เขากล่าวอ้างว่าช่วยคลี่คลายสงครามต่างๆ นานาในโลกใบนี้ ทรัมป์ซึ่งแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้ามาช้านาน ต่อรางวัลที่มีกำหนดประกาศผลในวันที่ สิบ ตุลาคม พยายามผลักดันตนเองเป็นครั้งล่าสุด หนึ่งวันหลังจากเขาแถลงแผนสันติภาพสำหรับยุติสงครามในกาซา คุณจะได้รับโนเบลสันติภาพหรือไม่ ชัดเจนว่าไม่ เขาจะมอบมันให้แก่ใครบางคนที่ไม่ทำบ้าอะไรเลย ทรัมป์กล่าวระหว่างปราศรัยต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐระดับสูงหลายร้อยนาย
ส่งสัญญาณถึงกัมพูชาไทย จีนเอาจริงประหารชีวิต สิบเอ็ด สมาชิกแก๊งมาเฟีย บงการศูนย์สแกมเมอร์ในพม่า ศาลแห่งหนึ่งในจีนลงโทษประหารชีวิตสมาชิก สิบเอ็ด คนของตระกูลมาเฟียชื่อดัง ที่ดูแลศูนย์สแกมเมอร์หลายแห่งในพม่า ตามรายงานสำนักข่าว บี บี ซี อ้างอิงสื่อมวลชนแห่งรัฐของจีน ความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าปักกิ่งกำลังจริงจังจัดการอย่างเด็ดขาดกับธุรกิจสแกมเมอร์ สมาชิกหลายสิบคนของแก๊งตระกูลหมิง ถูกพบว่ามีความผิดฐานดำเนินกิจกรรมทางอาชญา โดยนอกจากพวกที่ถูกสั่งประหารชีวิตในข้างต้นแล้ว มีอีกหลายคนต้องโทษจำคุกเป็นเวลานาน ตระกูลหมิงเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลที่ควบคุมดูแลเมืองเหลาไก่ เมืองเล็กๆที่อยู่ห่างไกลของพม่าติดกับชายแดนจีน แล้วเปลี่ยนมันกลายเป็นศูนย์กลางของการพนัน ยาเสพติดและศูนย์สแกมเมอร์
อากอาการ เอ ดี บี หันคาดการณ์เศรษฐกิจกัมพูชาฮวบฮาบหลังโดนสหรัฐรีดภาษีและความขัดแย้งกับไทย ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาจาก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า และจาก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์สำหรับปี สองพันยี่สิบหก สะท้อนความท้าทายเศรษฐกิจอันเนื่องจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์กับไทย และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตลาดการส่งออกไปยังสหรัฐ ข้อมูลดังกล่าวปรากฏอยู่ในรายงานทางเศรษฐกิจของ เอ ดี บี ที่เรียกกันว่าแนวโน้มการพัฒนาเอเชีย หรือที่เรียกกันว่า Asian Development Outlook ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่เผยแพร่เมื่อวันอังคาร สามสิบ กันยายน อย่างไรก็ตาม ทางสำนักข่าวคัมพูเชตเมียเว ระบุว่า รายงานของ เอ ดี บี คาดหมายถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งในปี สองพันยี่สิบหก จากแรงขับเคลื่อนการเติบโตอย่างต่อเนื่องในภาคอุตสาหกรรม และกระแสการลงทุนโดยตรงของต่างชาติที่ไหลเข้าสู่กัมพูชา ขณะเดียวกัน เงินเฟ้อเมื่อเทียบเป็นรายปีลดลงจาก หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในเดือนมกราคม เหลือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ในเดือนมิถุนายน และคาดหมายว่าเงินเฟ้อจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อาเซียนสะพรึง แผ่นดินไหวรุนแรงเขย่าฟิลิปปินส์ อินโดไล่เลี่ยกัน มีผู้เสียชีวิตหลายราย เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดเก้า เขย่านอกชายฝั่งทางภาคกลางของฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน มีผู้เสียชีวิตหลายราย ท้องถนนและบ้านเรือนพังเสียหาย เสาไฟฟ้าหักโค่นในพื้นที่ จากนั้นเกือบ สอง ชั่วโมงต่อมา เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดศูนย์ สั่นสะเทือนอินโดนีเซีย แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือความสูญเสีย เบื้องต้นสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานอ้างเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า ราย ทั้งหมดอยู่ในเทศบาลซานเรมิกิ ทางเหนือของเกาะเซบู เกาะที่มีพลเมืองพำนักอยู่เป็นจำนวนมาก สถานีโทรทัศน์ เอ บี เอส ซี บี เอ็น ของฟิลิปปินส์รายงานจากที่เกิดเหตุ ระบุร่างไร้วิญญาณสี่ราย ถูกดึงออกจากศูนย์กีฬาแห่งหนึ่งในซานเรมิกิ ส่วนอีกคนเป็นเด็กที่เสียชีวิตจากการถูกเศษซากโค่นทับในอีกพื้นที่หนึ่งของเมือง
จีนรัสเซียทำข้อตกลงสายท่อส่งแก๊ส Power of Siberia สอง คือการตอกฝาโลงยุทธศาสตร์ยูเรเชียของโดนัลด์ทรัมป์ การที่ทรัมป์หยิบยกเรื่องยูเครนมาข่มขู่รัสเซีย และการที่เขามีบทบาทสำคัญมาก ในการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับสหรัฐเกิดความร้าวฉานนับ เหล่านี้กลายเป็นตัวขับดันให้โครงการสร้างสายท่อส่งก๊าซ Power of Siberia สอง ที่งักงันมานาน สามารถบรรลุถึงบทสรุปในที่สุด การปิดฉากลงอย่างประสบความสำเร็จเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ของการทำข้อตกลงเรื่องโครงการสร้างสายท่อส่งก๊าซ Power of Siberia สอง หลังจากที่เจรจาต่อรองกันมานานเป็นแรมปี โดยที่มันจะเป็นการส่งออกก๊าซรัสเซียไปให้จีนเพิ่มขึ้นอีกเกือบจะเท่าตัว สู่ระดับซึ่งพูดกันเป็นตัวเลขคร่าวๆ คือ หนึ่งแสนล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แถมอยู่ในราคาถูกกว่าที่สหภาพยุโรป ต้องจ่ายในการซื้อหาก๊าซจากแดนหมีขาวก่อนหน้านี้ มันจึงเป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสำคัญ ของแผนการมหายุทธศาสตร์ยูเรเชียของโดนัลด์ทรัมป์
ปูตินสั่งเกณฑ์ทหาร หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คนมากที่สุดในรอบ สิบ ปี ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียออกกฤษฎีกาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เรียกเกณฑ์ชายฉกรรจ์จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน เข้ารับราชการทหาร ถือเป็นการปฏิบัติตามกิจวัตรปกติประจำปี ถึงแม้จำนวนที่เรียกเกณฑ์คราวนี้จัดว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก รัสเซียเรียกเกณฑ์ชายฉกรรจ์อายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปีเข้ารับราชการทหารปีละสองครั้ง นั่นคือในช่วงฤดูใบไม้ผลิครั้งหนึ่ง และช่วงฤดูใบไม้ร่วงอีกครั้งหนึ่ง เป็นที่คาดหมายกันว่า ทหารเกณฑ์เหล่านี้จะเข้าเป็นทหารนานหนึ่งปีตามค่ายต่างๆ ซึ่งอยู่ภายในรัสเซียโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบในยูเครน ถึงแม้มีรายงานอ้างว่ามีการจัดส่งทหารเกณฑ์ไปยังแนวหน้าในยูเครนด้วย
ตั้งท่าเปิดศึกแถวนี้ สหรัฐประจำการถาวร โดรน รีปเปอร์ คาบสมุทรเกาหลี ห่างจากจีนแค่ สี่ร้อย กิโลเมตร กองทัพอากาศสหรัฐกำลังประจำการถาวร กองโดรนในคาบสมุทรเกาหลี คืนชีพฝูงบินยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ท่ามกลางความตึงเครียดด้านการทหารที่คุรุ่นขึ้นเรื่อยๆ ในภูมิภาค กองบินลาดตระเวนสำรวจที่ สี่สามหนึ่ง เริ่มเคลื่อนไหวณฐานทัพอากาศคุนซาน บริเวณชายฝั่งทางตะวันตกของเกาหลีใต้ ทางใต้ของกรุงโซลเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน และพวกเขาจะบินโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper จากที่ตั้งดังกล่าว ความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเสริมแสนยานุภาพทางอากาศของกองทัพสหรัฐในคาบสมุทรเกาหลี หลังจากย้ายที่ตั้งของฝูงบิน เอฟ สิบหก เข้าไปใกล้เกาหลีเหนือมากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้แล้วมันยังเกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์หลังจากคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ในพิธีสวนสนามทางทหารครั้งใหญ่ในกรุงปักกิ่ง
ที่น่าสนใจตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์ชัตดาวน์นะทรัมป์ก็มีการเรียกผู้บริหารสภาหารือหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์หน่วยงานรัฐบาลนะครับรีพับลิกัน จวกเดโมแครตเตะถ่วงเพื่อที่จะต่อรองนะครับผู้นำรีพับลิกันในสภา สหรัฐอเมริกาพยายามโยนบาปว่าเดโมแครตเป็นตัวขัดขวางแผนร่างนะครับกฎหมายเพื่อป้องกัน ไม่ให้ต้องชัตดาวน์นั่นคือการปิดทำการหน่วยงานของรัฐกลางบางส่วน เนื่องจากไม่มีงบประมาณใช้จ่ายพร้อมกันนั้นก็เรียกร้องให้ยอมรับ การออกงบประมาณระยะสั้นแก้ขัดชั่วคราวก่อนถึงเส้นตายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ส่งกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเข้าไปในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม นะครับแล้วก็เป็นที่มาของการเตะถ่วงงบประมาณสำหรับเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะฮะคล้ายๆกันถ้าเกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศไทยได้เขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฮะ ให้ใช้งบประมาณเดิมไปพลางก่อนเพื่อไม่ให้ประเทศสะดุดข้าราชการยังคงมีเงินเดือน ในการทำหน้าที่ต่อไป เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยแน่นอนฮะต้องไปดูเรื่องของเขมรตอนนี้ก็เขมรค่อนข้างจะออกอาการ นะครับ เอ ดี บี ยันเศรษฐกิจของเขมรตอนนี้ก็ ลุก ตกฮวบ หลังโดนสหรัฐอเมริการีดภาษี แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับประเทศไทย ธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับหรือ เอ ดี บี ปรับลดการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของเขมร หกจุดหนึ่ง เหลือ หกจุดสี่เก้า สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า จาก หกจุดสอง เหลือ ห้าจุดศูนย์ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก สะท้อนความท้าทายทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์กับไทย และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตลาดการส่งออกไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่เขมรเองก็เสียงแตก นะครับเริ่มโวยวายนะว่าสื่อมวลชนทั้งนอกแล้วก็ในประเทศของเขมรเนี่ยเข้าข้างประเทศไทย แล้วก็กล่าวหาอีกนะครับคนไทยหัวอ่อนไปเชื่อข่าวที่บิดเบือน นะครับคอมเบเดียเนสนะครับได้มีการรายงานเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกับเขมร เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยปืนใหญ่และแสงยานุภาพทางอากาศเท่านั้นแต่มันยังเป็นการสู้รบ กันในหนังสือพิมพ์หน้าจอโทรทัศน์และสื่อสังคมออนไลน์พร้อมส่งเสียงโวย สื่อระดับโลกทั้งหลายให้ความสำคัญกับเรื่องเล่าของไทยมากกว่าและประชาชนคนไทยก็เชื่อตามนิยามของคำบอกเล่าเหล่านั้นนะหลังจากที่ สื่อต่างชาตินะครับหลังจากที่ทูตต่างๆก็มีความคิดเห็นเดียวกันนะว่าสิ่งที่ เขมรทำนั้นทารุณโหดเหี้ยมกับประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเจตนาในการรุกรานแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเคยเกิดขึ้นมาก่อน ราวประมาณวันที่สิบธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับในสมัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตามหลักที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศเขมรก็เคยปะทะกับประเทศไทยแบบนี้เพื่ออ้างแย่งชิงเขาพระวิหารก่อนการเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีการร่วมมือ กับชายผู้น่าสังเวชก่อเหตุลักษณะเช่นนี้นะครับตอนนั้นก็เป็นที่ปรึกษาของฮุนเซน นะครับอีกรอบหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันนะ ทำทีขัดแย้งกันหวังว่าจะบีบเอาเรื่องเกาะกูดนะครับแบ่งพลังงานเป็นสองฝ่ายร่วมกันนะครับคนละครึ่งออกอาการชัดเจนสุดท้ายสิ่งที่เห็นโดนประเทศไทยย้อนรอยนะครับ กลายเป็น นักโทษอยู่ในเรือนจำนะครับจากโลกล้อมประเทศ กลายเป็นโลกล้อม ชายผู้น่าสังเวชนั่นเอง นี่คือยุทธการที่เรียกว่า ขังคนบ้าไว้ในเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ